เฮ้ย ไม่มี อย่ามา เสียงอะไรอะ ไม่กล้าเปิดกล้องอะผมกลัวเปิดแล้วมันมา เอาครับสวัสดีครับคุณอยู่กับผม lightkira01 กับเกม Five Nights at Freddy's <laughs> มาหายไปนานครับพอดีไปติด Dead by Daylight ไม่ได้กลับมาเล่นมา ผมค้างไปที่คืนที่4ครับเดี๋ยวกลับมาเล่นต่อในคืนที่4กันเลย จริงๆผมได้อ่านไว้ก่อนแล้วนี้นะส่วนหนึ่งแต่ก็ไม่ผ่านก็เลยมาเริ่มใหม่เลยแล้วกัน ไป คืนที่4รอเที่ยงคืน มา ซึ่งปัญหาที่ผมเจอทุกครั้งคือโอ้มาตลอดเลยนะ ปัญหาของผมคือแบตหมดฮะ อยู่ครบ Sorry our order
Hello, hello. Hey, wow, day four.
โอเค
You can do it. Hey, listen, I may not be around to send you a message tomorrow.
เฮ้ยเสียงอะไร เฮ้ยเดี๋ยวเสียงอะไรอะเสียงอะไรอะ เสียงเคาะตะเกียเฮ้ยยู ชิบหายแล้วไง เดี๋ยวผมไม่เคยเจออย่างนี้นี่เป็ด ไม่มี ข้างๆไม่มีนะ ไม่มี โอ้ยผมกลัวไม่อุ้ยเอาแล้วมาแล้วชิบหายแล้วไง เร็วรีบมา ไปอยู่ไหนละ อ๋อนี่ไงยืนนี่ซ้ายมือ โอเคเปิดได้ฮะ แป๊บเดียวแบตแล้ว84ชิบหายแล้วยังไม่ตีหนึ่งเลย ฮัลโหล มีดนตรีดังฮะดนตรีดังมาดนตรีเทส เอาละ เฮ้ย เสียงอะไรเสียงอะไร เสียงอะไร เดี๋ยว อะไรปิดก่อนกูกลัว โอ้โหหายไปครบทีม วาย เอวมาแล้วโอ้โห แม่ครบแก๊งเลย มึงมาครบแก๊งเลยนะ กูต้องทำไงทีเนี่ย ชิบหายแล้วแบตกูหมดแน่ๆเลยเนี่ย ผมไม่มองอ่ะ เฮ้ยปิดแล้วต้องมีใครวิ่งอ่ะต้องมีคนมาอ่ะ ใครไม่รู้แหละต้องมีคนนึงอ่ะมาใกล้กูอ่ะใคร ไอ้เจี๊ยบไอ้เจี๊ยบไอ้เจี๊ยบเรียบด่วนมึงนะมึงนะ โหมาก็เป็นทีมเลย หายแล้วไง ยาด้วยพี่น้องใจเย็นๆ เฮ้ยอะไรไม่รู้ปิดแล้วกูปิดก่อนแล้วปิดก่อนแล้วกูไม่รู้กูปิดก่อนมาละจ้า ไม่ได้กินผมดอก <laughs> อย่ามา พี่ฟอกอย่ามาพี่ฟอกวายมายืนแช่งอะไรตรงนี้เนี่ย โอ้อยู่นี่ฮะเทสอยู่ขวามือเจี๊ยบขวามือ โอเคแสดงว่าทางนี้ว่างแล้ว เดี๋ยวทางขวามือกำลังจะมาฮะเท็ดดี้ พี่เท็ดแล้วก็พี่เป็ดกับ เจ็ดเคเพิ่งตีหนึ่งแปด เฮ้ยปิด ทางไหนไม่รู้แหละ เฮ้ยอะไรตะกี้อะไรเห็นหน้าใครเห็นหน้าใครแป๊บๆนี่ไงล่ะจะวิ่งมาอีกแล้ว โอเค เอาไงพี่จะเอาไงกับผม มีเสียงเว้ยมีเสียงเว้ย เสียงอะไรวะ เฮ้ย ไม่มี อย่ามา เสียงอะไรอะ ไม่กล้าเปิดกล้องอะผมกลัวเปิดแล้วมันมา What the fuck มาเอาใหม่ โอ้มาอีกแล้วมา อุ้ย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 
Hello, hey, wow, day four.
อุ้ยเดี๋ยว อะไร
I knew you could do it.
ยังไม่ทำอะไรเลย อะไรวะเนี่ย โอ้ยพี่ฟอก มาแน่ฮะมาแน่ รอฟังเสียงเลย มาแน่พี่ฟอก ยังไม่มาอีกเหรอ อุ้ยออกมาแล้ว เจี๊ยบ เจี๊ยบเรียบด่วน จะบ้าตาย ไปตีหนึ่งเลยนะพี่ ยัง เอาหาย อีกว้าย ผมกลัวพี่ฟอกแกวิ่งเนี่ย ใจเย็นนะ โอ้ย อะไรอะไรอะไรเสียงอะไรเสียงอะไรไม่รู้ปิดก่อนแล้วกลัวเว้ย หายละ โอ้ยพี่เจี๊ยบพี่เจี๊ยบ มาทำอะไรกันว้ายหายไปหมด โอ้โหมานี่ มีการวิ่งแน่รอบต่อไปฮะ ว้าว พี่เจี๊ยบโอ้ยิ้มแฉ่ง ว่าจะเจอไหมเนี่ยท่านี้มาละ มาละ มาเฮ้อเฮ้อเฮ้อไม่ได้เข้าหรอกพี่ฟอกกลับไปที่เดิมเลยพี่ กลับไปที่เดิมเลยนะ เชียบโอเคถอยไปแล้ว โอเคครับ โอเค โอ้โหเพิ่งตีหนึ่งแบต 65% ชิบหายแล้วไง เอาไงเอาไง เดี๋ยว โอ้ย ตองครับ กันฮะกันยังไงมาอีกแน่ ขวามือ กลัวพี่ฟอกแกวิ่งมา ไม่วิ่งนะพี่นะยังนะ เดี๋ยวนะ อย่าพึ่งนะ เสียงอะไรเสียงอะไรเสียงอะไรไม่รู้ไม่ไว้ใจ โอเคอยู่นี่นี่ เชียบไปแล้ว ถอยหลังไปแล้วโอเค พอพี่ฟอกวิ่งมาจริง พี่แกวิ่งแน่ถ้าแกจะวิ่งแล้วเนี่ย ได้ไงล่ะปิดแล้ว แล้วอะไรอ่ะหัวเราะอะไรอ่ะ หัวเราะอะไรอ่ะใครหัวเราะอะไร นี่ปิดอะไร What อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนไหนไหน ไหน ไหนกัน ไหนกันอุ้ย มาละมาละมาละ มาดิมาดิ เอามา ไม่วิ่งเหรอไม่วิ่งเหรอเปิดก็ได้โอเค อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะโอ้โห 40% มองเลย มองเลย ไล่รีบด่วนเลยเดินด่วนเลย สองห้องนะโอเคเดี๋ยวห้องนี้โอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวิ่งแล้วผมว่าวิ่งแล้วแหละ ใช่ป่ะ แล้วใครเข้ามา โนไม่มีพี่โนไม่มี พี่โนไม่มีโอเคปิดก่อนกลัว ชิบหายแล้วไง อุ้ย ใกล้ชิบหายเลย อะไรก็แก๊กก็แก๊กคราวนี้อะไรก็แก๊กคราวนี้ใครทำเสียงอะไร ฮะ พี่ทำเสียงอะไรกับผม ปิดก่อนแม่งกลัว ไม่วิ่งอีกพี่ฟอกกลัวพี่จะวิ่งเนี่ย แบตจะหมดแล้วเนี่ย อะไรอะไรเสียงอะไรเสียงอะไรเสียงอะไร อะไรไม่ไว้ใจไม่ไว้ใจปิดแล้วมองปิดแล้วมอง โอ้ยดนตรีพี่เทส มาแล้วมาแล้วเขามาแล้ว อะไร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  ใครวิ่งใครวิ่งใครวิ่งใครโยกย้ายอะไรมา ไม่มีไม่มีนะ ไม่มีไม่มีไม่มี แบตจะหมด ชิบหายแล้วไง ผมจะพยายามที่จะ พี่ฟ็อกกี้วิ่งอะ ปิดเลยหัวเราะอะไรหัวเราะอะไรไหน หัวเราะทำไม มีอะไรตลกฮะ โอ้โหมาขำอะไรกัน ว้ายนี่ไง ไม่น่าล่ะ เสียงหัวเราะ เจี๊ยบมาแล้ว พี่เทศหายครับ เทศไม่รู้ห้องไหนอ่ะ ว้ายยังอยู่ ฮัลโหล แบบผมจะหมดแล้วพี่ไปเถอะ โอ้ยพี่เอ้ย ไปเถอะ พี่ไปได้แล้ว แบบผมจะหมดแล้วเนี่ย โอเค อ่ะมาแล้ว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 วิ่งมาแล้ววิ่งมาแน่วิ่งมาแน่นอนนั่นไงล่ะเอ้า พี่เอ้ยแบตหมด ตอนนี้มีใครขาย power bank บ้างมาต่อไว้ที ทางไหน ทางไหน ไหนอะปิงปองไม่ปิงปองเหรอ จะ มาแล้วเฮ้ย เดี๋ยวสิ เงียบ ผมพยายามแล้วนะ พยายามแล้วนะ เหนื่อย โอเคครับ ผมขออนุญาตปิดโปรเจกต์ Five Nights at Freddy's ภาคแรก ตรงนี้เลยไหมไม่เอา ไม่ปิด ผมจะไม่ยอมแต่ part นี้ ก็พอก่อนนะ ไม่ไหวละ ไม่ไหวละเจ็บคอ โอเคครับ ขอบคุณมากที่ติดตามชมนะหากถูกใจชอบใจอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับผม โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากับ Five Nights at Freddy's แล้วก็ฝากติดตามผลงานอื่นด้วยนะจ๊ะ โอเค ไปแล้วครับ ขอบคุณมากครับ